โอ้โหดูจังหวะนี้ครับเอาแล้วครับลิโอเนลเมสซี่ โอ้โหเป็นการลากบอลจากโรนัลโดครับแล้วก็ ตวัดเข้าในให้ลิโอเนลเมสซี่ครับโอ้โหเดเคอายกนิ้วให้เลยครับ คือ ลิเวอร์พูลตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าค่อนข้างลำบากแล้วครับอาจจะ อด ได้ถ้วย ทางฝั่งพรีเมียร์ลีกนะครับก็ตอนนี้เป็นซิตี้ โอกาสคว้าแชมป์เยอะมากครับแมนซิตี้ครับบอลอยู่ที่โรนัลโดนะครับที่ จ่ายมาเมสซี่ปั่นลูกนี้ไม่เหลือแล้วครับ โอ้โห ผมว่าลิเวอร์พูล ฤดูกาลนี้น่าจะอดแดกถ้วยของ พรีเมียร์ลีกนะครับต้องไปรอลุ้นถ้วย UCL นะครับ โอ้โหเล่นบอลแบบนี้ก็ โอ้โหพอ โดนนำแบบนี้ก็ ลิเวอร์พูลเริ่มเล่นสกปรกแล้วครับ โอ้โหโรเบร์ตสันก็ตัดบอลโรนัลโดครับ ลูกแบบนี้ก็ใบเหลืองไปครับ โอ้โหพอเกมเดือดขึ้นก็เป็นเนย์มาร์บ้างแล้วครับโอ้โหเกมเริ่มเดือดขึ้นแล้วครับ โอ้โหลูกจังหวะแบบนี้เอาโรเบร์ตสันบ้างครับ สกัดลูกแบบนี้
He's up against pace.
โอ้ไม่ได้แล้วจังหวะแบบนี้ครับเป็นลิเวอร์พูลทำบ้างครับเนย์มาร์เจอกับลูกแบบนี้ครับ เป็นเจโก้กันตาล่าที่ตบโอ้โหลูกแบบนี้ใบเหลืองไปครับ ไม่ได้แล้วครับเป็น
And no surprise.
คาบาขาวเอาบ้างครับ คือเกมเริ่มเดือดขึ้น มาเรื่อยๆแล้วครับ มานี่จังหวะแบบนี้คือห่างบอลเกินมากแล้วครับ ไม่รอดแล้วครับ โอ้โห จังหวะแบบนี้ปอกบาไม่ปล่อยครับโอ้โหเอาใบเหลืองไปครับลูกแบบนี้ คือ
Gets his fourth caution in total.
สกัด แบบ ส้นตีนเข้าที่ข้อแข้งครับโอ้โห หวดคือไม่ปานีครับแดงเดือดจริงๆครับนัดนี้ครับแมนยูกับลิเวอร์ครับ พยายาม โอ้ยโดนอีกแล้วครับ เมสซี่ไม่ยอมปล่อยเกต้าครับ โอ้โห มาครับจังหวะแบบนี้โรนัลโดใบเหลืองครับ โอ้โหโรเบร์ตสันก็
Card number 4 for him.
โดนเอาจนได้ครับ คือโรนัลโดดักอยู่แล้วครับว่าต้องเก็บลูกแบบนี้ครับ โอ้โห เอาแล้วครับผู้ตัดสินว่ายังไงครับเรียก
Ref's been lenient here.
มาเซโลเ ข้ามาครับ
Can't get too many more chances.
ไม่ได้ใบ เหลืองครับโอ้โห
Well, I think the alternative was to stand there and
ลูกแบบนี้ค่อนข้างหนักนะครับผมว่า
nothing while he tried to score.
น่าจะโดนเหลี่ยมของ
Obviously, he's not going to allow that, Peter, is he?
มาเซโลครับ โอ้โหเหลี่ยมดีจริงๆครับ มิลเนอร์ต้องนี่ครับ โอ้โหไม่ได้ใบเหลืองว่าแล้วครับจังหวะแบบนี้เบลเอาบ้างครับคือ มานี่เจ็
He knew what was coming.
บครับ
That's a yellow card.
คือโดนหลายดอกมากแล้วครับ
Up a bit of a knot from that challenge.
เป็น เกเรตเบลเอาบ้างคือรูปเกมผมบอกว่า ค่อนข้างจะลำบากครับผู้ตัดสินคือมันแบบ เกมหนักจริงๆครับแดงเดือดครับ โอ้โหข้อเท้าครับหนักมากครับเบลพยายามชี้แจงครับ โอ้โหลูกแบบนี้ โอ้ยลูกเกมเดือดมากแล้วครับผู้ตัดสินมอง ปอกบาว่ายังไงครับ
No hesitation, straight into it.
เหลืองเป็นแดงครับโอ้โหครับ
It's a second yellow card and he walks.
จังหวะนี้ค่อนข้างแรงจริงครับโดน ซาร่านี่โอ้โหขาได้ผลักครับ
Players furiously. There's little or no sympathy for the ref.
โหดูจังหวะแบบนี้ครับ
Manchester are down to 10 men.
โอ้ยบอล โอ้โห
Thing here, he is already on a yellow.
ผู้ตัดสินมองว่า จังหวะแบบนี้เนย์มาร์ยังไงครับเนย์มาร์ครับ ชี้แจงยังไงครับผู้ตัดสิน
He knows what's coming.
เหลืองเป็นแดงอีกแล้วครับโอ้โหแมนยู
Second yellow and he's off.
ครับ
There's making their point, but the ref clearly isn't interested.
อ๋อ ลิเวอร์พูล ต้อง คือ หนักมากครับเกมแบบนี้รูปเกมแบบนี้ครับ
They are now a 9-man team.
เสียไป 2 คนแล้วแมนยูครับ ดูครับ ฟามิโย โอ้โหครับหนีบข้อเท้าด้วยครับ ผู้ตัดสินเดินมาอีกแล้วครับจิโกซิวา จังหวะแบบนี้
Just a touch
มิลเนอร์ พยายามชี้แจงครับคือมัน
I think.
เล่นคนแล้วครับ
Well, he's asking for trouble, Peter.
บอลแบบนี้ครับ
With this urge to nibble away, I think
โอ้โห ดู ภาพช้าก็
is spelling it out for him.
มันเล่นคือลักษณะแบบคนจริงๆครับนี่ครับ ติโกซิวาวิ่งมา โอ้โหครับคือล้วนๆครับไม่ได้ใบเหลืองครับ เหลี่ยมดีมากครับ เอาแล้วเป็นเมสซี่เอาซาร่าบ้างครับใบเหลืองครับเมสซี่ครับ คือกัดไม่ปล่อยจริงๆครับคู่นี้ โอ้โหรูปเกมผมว่า หนักมากครับ โอ้โห